มาครับเช้านี้อัปเดตงานกันหน่อยครับ วันพรุ่งนี้ติดตั้งนะครับ สีดำเขียวนะฮะสำหรับ D-Max All New 2012 ถึง 2019 ฮะ นี่ฮะ แล้วก็ D-Max All New 2020 นะครับ เลือกใช้สีดำเขียวทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ นี่ฮะ ตู้อันนี้ 2020 นะฮะ อันนี้ 2012 ถึง 2019 ส่วนแผงหลังนะครับ แผงหลังสำหรับงานคันนี้เป็น 2020 นะฮะ เพราะลำโพงจะเป็น 88 นะครับ แบบนี้ฮะ เลือกใช้ลำโพงเป็น YSK ชุดนี้ 50,000 ครับ ส่วนดูแผงประตูกันหน่อย แผงประตูดำเขียวเหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ 88 นะฮะ เห็นไหมดอกจะใหญ่ 88 ก็เป็นของ 2020 นะฮะ ดูเหมือนแต่ไม่เหมือนนะ สังเกตดูนะฮะ 2020 ก็ตรงฮะ อันนี้จะมีจะงอยขึ้นไปนะฮะ อันนี้ 2012 ถึง 2019 นะฮะ นี่ฮะ จะงอยตรงนี้ฮะ ขึ้นแบบนี้นะฮะ 2000สำหรับ D-Max All New เก่าแล้วกันนะครับ อันนี้ D-Max 2020 ตัวใหม่ก็จะขึ้นแนวตรงแบบนี้ ไม่เหมือนกัน แต่เลือกสีเขียวเหมือนกันลายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลำโพงของเขาจะเป็น 6 นะครับ ตัวนี้ฮะ 6 กับ 8 นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น 88 นะฮะ แผงหลังเช่นเดียวกัน แผงหลังสำหรับตัว 12ถึง19 จะเป็นนี่ฮะ 86 นะฮะเลือกใช้ลำโพงเป็นลำโพงในชุดโปรโมชั่นนะครับ เป็นลำโพงหน้าดำนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ งานคืบหน้าแล้วนะครับ รอติดตั้งครับ